สอบติดครูคืนถิ่นเพียงเพราะทำสิ่งนี้ใครนะคะที่ท้อสอบครูผู้ช่วยหลายๆทีห้ามพลาดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูแอมมี่นะคะเพราะเชื่อแน่นอนว่าคุณติดตามช่องนี้ครบหนึ่งเดือนคะแนนสอบครูผู้ช่วยคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับเ, เรื่องนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอิ๋มนะคะได้ ทักเข้ามาที่เพจพี่แอมมี่แล้วก็มาเล่าให้พี่แอมมี่ฟังบอกว่าเนี่ยหนูสอบติดครูคืนถิ่นแล้วค่ะโอ้ ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะคือจะบอกว่าเรื่องราวของน้องเนี่ย inspire มากๆแล้วครูแอมมี่ก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์น้องถึงได้รู้ไงว่าเออเนี่ย เขาทำแบบนี้จริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะคะแล้วก็จะได้เทคนิคอะไรบางอย่างจากน้องอิ๋มค่ะ เรื่องนี้นะคะก็คือว่า เมื่อวานเนี้ยพี่แอมมี่ก็แจ้งกับน้องๆในเพจนะคะบอกว่าเนี่ยพี่แอมมี่มีแจกอีบุ๊กวางแผนการสอบสามสิบวันฟรีนะถ้ายังไงแจ้งอีเมลมาแล้วมันมีน้องอยู่คนหนึ่งอะทักมาบอกว่าเนี่ยคือตอนเนี้ยหนูอะอยากเอาแนวทางเนี้ยไปส่งต่อให้เพื่อนๆพี่แอมมี่ก็งงบอกอ้าวเกิดอะไรขึ้นหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะหนูสอบติดครูคืนถิ่นแล้วค่ะคือสอบติดแล้วเราก็ดีใจมากๆแล้วน้องก็เล่าให้ฟังอะค่ะว่าก่อนหน้านี้เขาท้อมากๆคือเหมือนกับว่าพยายามมานาน แล้ว พอแบบพี่เอมมี่ไปเล่าให้กับในกลุ่มไลน์อะค่ะของน้องๆที่ติวกับพี่เอมมี่เขาก็แสดงความยินดีกับแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่ง น้องเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า เขาอะสอบครูคืนคืนถิ่นนะคะมาตั้งแต่ปีสองอะดูภาพนี้นะเขาอะเริ่มเข้าโครงการนะช่วงที่เขาอยู่ปีสองแล้วตอนนั้นน่ะคือเหมือนกับผลน่ะมันไม่ได้แบบตามที่คาดหวังทีนี้เขาก็เลยแบบว่าจะต้องมีการสอบพวกโทอีกอะค่ะเพื่อเก็บคะแนนอ่าแต่ด้วยความที่น้องอะเขาอยู่จังหวัดขอนแก่นเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะจะต้องหาที่สอบค่ะอีกที่หนึ่งอ่าเขาก็จะเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อจะไปเหมือนกับเตรียมตัวเก็บตัวสอบซึ่งระหว่างที่สอบเนี่ยเขาสอบกันหลายรอบมากแล้วรอบรอบสุดท้ายอ่ะคือมันเหมือนกับสอบมาหลายทีเนาะแล้วมันไม่ได้สักทีน้องก็เริ่มท้อหมดกำลังใจในช่วงนั้นนะคะน้องอ่ะเขาได้มีโอกาสไปเจอคลิปของพี่แอมมี่ในช่อง YouTube ซึ่ง เป็นคลิปที่สอนวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านหนังสือสามสิบวันน่ะ ถ้าเกิดใครนะอยากจะไปดูก็ไปดูคลิปนี้ได้นะคะแจกตารางนะคะวางแผนการอ่านหนังสือเนี่ยนะคะครูผู้ช่วยเนี่ยสามสิบวันพอเขาได้ดูคลิปนี้เสร็จปั๊บเขาก็เริ่มเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะสามารถทำได้ เออเราสามารถทำให้มันเต็มที่ได้อะไรเงี้ยน้องก็เลยเกิดแรงฮึดฮึดสู้มาอีกครั้งแล้วประกอบกับเขาก็ไปติวอังกฤษอะไรก่อนหน้านี้ทำให้สุดท้ายค่ะน้องก็สอบติดครูคืนถิ่นเลยอ่า ซึ่งเทคนิคนะคะที่น้องใช้เนี่ยมันก็คือ เรื่องของ ความ เชื่อ อ่า นี่คือเรื่องของความเชื่อมั่นนะคะ คือจะบอกก่อนเลยนะคะว่าใครก็ตาม ที่เราคิดว่าเราเชื่อยังไง มันก็ย่อมได้อย่างนั้น มีหลายคนค่ะที่เขารู้สึกว่า ฉันน่ะ คอยบอกกับตัวเองแบบเนี้ย ซึ่งพี่แอมมี่ไม่อยากให้ทำเลยนะ คือคอยบอกกับตัวเองว่า ฉัน ไม่เก่ง ฉัน ไม่รู้เรื่อง หรือแบบทำไม่ได้ เข้าใจค่ะว่าหลายๆคนน่ะพยายามสอบครูผู้ช่วยมาหลายทีมาหลายครั้งมาหลายรอบ แล้วมันพอมันไม่ได้ใช่ป่ะมันก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกท้อแต่การที่เราอ่ะเฝ้าบอกตัวเองแบบเนี้ย นอกจากจะไม่ได้ช่วยให้เราอ่ะดีขึ้นแล้วมันยังช่วยแบบ คือทำให้บั่นทอนกำลังใจอ่ะซึ่งพี่แอมมี่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นพี่แอมมี่อยากจะให้น้องอ่ะมองภาพเป็นแบบนี้นะคะ มันเหมือนมีวงกลมอยู่สามวง ให้นึกถึงวงกลมสามวงนี้ไว้นะ อันเนี้ยคือวงกลมที่เรียกว่าอดีต อันนี้คืออนาคต แต่พี่อยากให้โฟกัสตรงนี้ วงกลมที่เรียกว่าปัจจุบัน แม้ว่าอดีตน้องอาจจะเคย ที่จะ สอบครู ไม่ผ่านมาก่อน อาจจะเคยสอบผ่านแต่ขาดแค่ไม่กี่คะแนน อาจจะเคยมีคนมาแบบพูดอะไรบางอย่างกับน้อง แล้วทำให้เราท้ออ่ะ พี่จะบอกเลยว่าการที่เราอ่ะอยู่กับ โลกของอดีตเกินไปอ่ะ บางทีมันก็ทำให้เราอ่ะเป็นทุกข์ แต่ถ้าเกิดเราอ่ะโฟกัสกับปัจจุบัน มันมีหนังสืออยู่เล่มนึงคือ Power of Now เขาบอกว่าการที่เราอ่ะอยู่กับตอนนี้ตรงนี้อยู่กับคลิปพี่แอมมี่ตอนเนี้ยมันจะไม่ได้ทุกข์ เพราะว่าเราอยู่กับสิ่งที่เราจดจ่ออยู่ข้างหน้าตรงหน้ามันจะไม่ทุกข์ แต่ถ้าเกิดเราไปกังวลว่าอนาคตเราจะ สอบไม่ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เราจะไม่ผ่านไหมหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนแบบคาดหวังแล้วกลัวผิดหวังกลัวล้มเหลว มันก็จะเป็นทุกข์เหมือนเดิม ซึ่งพี่แอมมี่ถามว่าเป็นมนุษย์เหมือนกัน บางทีก็มีนะคะแบบเออกังวลกลัวอะไรเงี้ย มีแต่พอเราย้อนกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันว่าเมื่อใดก็ตามที่เรากลัว ปัจจุบันให้อยู่กับปัจจุบันแล้วทำคำนี้ค่ะลงมือทำอยู่กับปัจจุบันแล้วลงมือทำถ้าน้องรู้สึกว่ากังวลกลัวว่าคู่แข่งเขาจะเก่งกว่าเราหน้าที่ของเราคือทำอะไรคะอ่านหนังสือ หรืออย่างน้อยฟังเสียงฟังไฟเสียงอะที่ติวหรืออย่างน้อยๆจาก Mind Map พี่แอมมี่หรือทำอะไรก็ได้ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันและลงมือทำ ความสุข ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น ไม่ต้องดีขึ้นอะไรเยอะ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ลงมือทำ อดีตเราอาจจะเคยยิ่งใหญ่ อดีตเราเคยอาจจะเคยแบบว่าอ่อนด้อยหรือแบบล้มเหลวอะไรมาก็แล้วแต่ไม่เป็นไร อยู่กับปัจจุบัน ทำตรงหน้าทำตรงปัจจุบันให้มันดี โอเคไหมคะ และก็จะได้ความสำเร็จแบบน้องอิ๋มนะคะ ที่เขาก็แบบตัดสินใจฮึบแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน เขาบอกว่าเคยท้อเคยอะไรเขาก็ทิ้งแล้วเขาก็อยู่เนี่ยทำตรงข้างหน้าให้ดีที่สุด แล้วเขาก็สอบติดแน่ครูคืนถิ่นได้แบบนี้นะคะ